เครื่องทำน้ำอุ่นสุดล้ำค่ะ มีตัวเลขบอกอุณหภูมิน้ำด้วยอยู่ตรงนี้เลย
นะคะปุ่ม Wi-Fi นะคะออกแบบมาเพื่อให้พี่เพื่อนๆเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็เปิดปิดสั่งงานผ่านมือถือได้ ปรับอุณหภูมิความร้อนผ่านมือถือได้ผ่านตัวเครื่องได้แบบนี้เลย ที่ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นทีไรแล้วมันไม่ยอมร้อนให้เพราะว่าช่วงนี้นะคะ หน้าหนาวแล้วหนาวแรงขนาดนี้ น้ำในท่อประปานะคะ เย็นมากใครที่ไม่ได้ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นก็คือแทบอาบไม่ไหว ใครที่ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะคะ มันไม่ยอมร้อนให้สักทีมาทางนี้เลย ทุกคนคะเครื่องทำน้ำอุ่น Midea ค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่น Midea เพื่อนๆค่ะตัวนี้นะคะ เราใช้กันมาปีกว่าๆแล้วนะ ติดตั้งตั้งแต่หน้าหนาวก่อนหน้าหนาวปีที่แล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นอุณหภูมิไหมคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นที่มีหน้าจอ LCD บอกอุณหภูมิด้านหน้านะคะ ปรับอุณหภูมิได้สูงสุดถึง 48 องศาเซลเซียสแบบนี้เลยนะคะ น้ำร้อนเร็วน้ำร้อนทันใจนะคะ มีระบบป้องกัน ELCB ค่ะเพื่อนๆป้องกันไฟฟ้านะคะ ปรับอุณหภูมิขึ้นลงได้แบบนี้ง่ายๆ แค่ 42 เนี่ยก็ร้อนแล้วนะ คือร้อนอุ่นแล้วนะคะ ทุกคนแต่ตัวนี้ทำได้ถึง 48 องศาเซลเซียสเลยนะคะ ปุ่มสำหรับ test ระบบอยู่ตรงนี้นะ ปุ่มรั่วไฟช็อตนะคะ ก็ปุ่ม ELCB ปุ่ม test ระบบ ELCB ถ้ากดลงไปแบบนี้แล้วเครื่องไม่ดับแปลว่าเครื่องมีปัญหา แต่ถ้ากดลงไปแล้วเครื่องดับแปลว่าปลอดภัยทุกคน แปลว่าระบบ ELCB ยังทำงานได้ปกตินะคะ พอจะกลับมาทำงานอีกครั้งหลังการ test ระบบแล้วนะคะ ให้กดคำว่า reset ค่ะ น้องก็จะกลับมาทำงานได้ในอุณหภูมิเดิมที่เราเคยปรับเอาไว้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่าตัวนี้มีคำว่า Wi-Fi ด้วยเข้ามาดูใกล้ๆเร็ว ตรงนี้นะคะ ปุ่มล่างสุดนะคะ ปุ่มนี้นะคะ ปุ่ม Wi-Fi นะคะ ออกแบบมาเพื่อให้พี่เพื่อนๆเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็เปิดปิดสั่งงานผ่านมือถือได้ ปรับอุณหภูมิความร้อนผ่านมือถือได้ผ่านตัวเครื่องได้แบบนี้เลย โหมดตรงนี้มีให้เลือกใช้งานนะคะ เป็นการเปลี่ยนโหมดอัตโนมัติค่ะเพื่อนๆ มันจะมีตั้งเซตระบบไว้เป็นการอาบน้ำอุณหภูมิเช้ากลางวันแล้วก็เย็น อันนี้คือเซตเอาไว้แล้วนะ ปุ่ม test ตัวนี้นะคะ คือปุ่ม ELCB ที่ตัดไฟอัตโนมัติ เมื่อเครื่องมีปัญหานะคะ เพื่อนสังเกตตรงนี้นะมันมีระบบ bubble ด้วยเห็นปะมีฟองเนี่ยค่ะ มันคือระบบเพิ่มความชุ่มชื้นเขาเรียก nano bubble เพื่อนๆอาบน้ำอุ่นยังไงให้ผิวไม่แห้ง อาบน้ำอุ่นยังไงนะคะ ไม่ให้รู้สึกผิวแห้งแตกลาย นี่เลยค่ะ เพิ่มระบบ bubble ตัวนี้ไปเนาะ เรียกว่าเป็นฟังก์ชันพิเศษของ Midea ตัวนี้เลยลูกค้าขาที่ตอนนี้นะคะเราเพิ่งเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเขาก็จะเซตมาที่ 42 ก็คืออุณหภูมิเดิมที่เราเคยตั้งไว้ 42 องศานั่นเองโอ้หนาวแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะ บอกเลยว่าร้อนเร็วมากๆ แล้วก็อุณหภูมิคงที่ด้วย ตอนนี้ 40 แล้วนะ 41 แล้วนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมจริงๆน้ำอุ่นน้ำร้อนแล้วนะคะ ทุกคนแต่เราตั้งไว้ที่ 42 เลยเพราะว่าอากาศมันหนาวมากช่วงนี้นะคะ น้ำในท่อประปานะ เย็นจัดจริงๆ เพื่อนๆขอ 42 ค่ะ อาบสบายเลยนะคะสำคัญนะหน้าจอที่เพื่อนๆเห็นนะคะเนี่ยค่ะหน้าจอเป็นจอ LCD แสดงอุณหภูมิ ปรับขึ้นนะคะ ปรับลงได้แบบนี้เลย เห็นไหมใครรู้สึกว่ามันร้อนเกินไปปรับลงได้นะคะ ถ้าปกติเราใช้แค่ 40 นะคะ แค่ 40 นี่ก็อุ่นสบายกำลังดีเลยนะคะ เรียกได้ว่ารุ่นนี้นะเพื่อนๆพี่ๆจะได้ฟังก์ชันครบเลยค่ะ เปิดจากตรงเครื่องก็ได้ เปิดจากมือถือก็ได้ มีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อ มีไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าช็อตนะคะ กดปุ่ม test เพื่อเป็นการ test ระบบ ELCB กดปุ่ม test ทุกครั้งจะต้องดับแบบนี้นะคะ นี่คือความปลอดภัย ถ้าไม่ดับแปลว่าเครื่องมีปัญหานะคะ ถ้าดับแบบนี้แล้วนะคะ น้ำจะเย็นน้ำจะเย็นก็คือมันปลอดภัยเพื่อนๆจะไม่มีกระแสไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าช็อต ก่อนจะใช้งานอีกครั้งกดปุ่ม reset ค่ะ เพื่อเปิดระบบอีกครั้งหนึ่งนะคะ